สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันด้วยเรื่องของการสอนภูมิศาสตร์นะฮะ หลังจากครั้งที่หนึ่งที่เราเจอกันในเรื่องของการใช้แผนที่นะครับ ครั้งที่สองนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการสำรวจหมู่บ้านในการจัดทำแผนที่เดินดินนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับที่เราจะเริ่มนำเทคโนโลยีมาใช้มากขึ้นนะฮะ ในเรื่องของเทคโนโลยีภูมิศาสตร์นะครับจะมีสามตัวหนึ่งก็คือ จี พี เอส หรือว่าเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศนะครับ จะเป็นเรื่องของการนำเสนอข้อมูล การแปลข้อมูลหรือการวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะในเชิงภูมิศาสตร์นะครับสองก็คือเทคโนโลยีของ จี พี เอส หรือการระบุตำแหน่งนะฮะเป็นเรื่องที่เราใช้มากในการเดินทางนะฮะว่าตรงนี้คือตำแหน่งใดนะครับ และสามนะฮะเป็นสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นะก็คือเทคโนโลยี อาร์ เอส หรือ remote sensing นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้ในการสืบหาหรือสำรวจทรัพยากรในระยะไกลโดยที่เรานะฮะไม่ต้องไปณที่ที่เราต้องการจะสำรวจนะครับตรงนี้ก็ทำได้หากมีคอมพิวเตอร์นะครับผมนะเรามาดูกันเลยว่าวันนี้นะครับเราจะมาสอนเรื่องอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
มันไม่ถูกตัวทำความรู้คุณครู
อ่าทั้งหมดนั่งครับ
ขอบคุณครับคุณครู
อ่าในเชิงภูมิศาสตร์นะครับการที่เราจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะเราเมื่อก่อนเนี่ยต้องไปที่นั่นเองหรือไม่ก็ให้ใครสักคนหนึ่งไปถ่ายรูปออกมาว่าเฮ้ยตรงนั้นเป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไงแต่ปัจจุบันเราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า remote sensing นำทางเราไปที่เราต้องการจะไปนะครับเช่นที่นี่ที่ไหนนี่โรงเรียนนี้อำเภออะไร
โรงเรียนบ้านหนองขุนป่า
อยู่อำเภออะไร
อำเภอ
ลำปางมาศ
จังหวัดบุรีรัมย์
อ่า
ตำบลเมืองแฝก
เมืองแฝกถ้าเราอยากไปจังหวัดอื่นนี่ทำยังไง
เอาเครื่องขี่รถ
ขี่รถไปใช่ไหมถ้าเราไม่ขี่รถไปเราสามารถใช้ตรงนี้นี่ดูได้ว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยเป็นยังไงอยากไปไหนครับอยากไปไหน
อยากไปกรุงเทพ
กรุงเทพเหรอ
อยากไปนครนายกครับ
เอาเอากรุงเทพก่อน
อยากไป อยากไป
อ่ะอันนี้คือหน้าตาของ Google Earth นะครับอ่าสังเกตไหมว่าจะมีแต่ทวีปนี่แอฟริกาในแอฟริกาในแอฟริกาอันนี้ลองเดาซิว่าสีเนี่ยเป็นอะไร
ได้
ทรายทรายเยอะๆเรียกว่าทะเลอะไรนี่
ทะเลทราย
แล้วเราเอาเอาเด็กชายพงศกรไปหย่อนก่อนในลาที่หย่อน
พงศกรอยู่
ฮะพงศกรไปหย่อนหน่อยซิจะเป็นยังไง
นครไปอยู่ทะเลทราย
ว่าไม่มีที่หย่อนเลยมีแต่ทะเลทราย
มันก็จะมีอูฐอยู่นะคะ
มีมีเดี๋ยวดูอูฐก่อน
แต่มันจะร้อนแรงนะครับ
ร้อนกลางคืนหนาวมากหิมะตก
แล้วค่ะ
แต่กลางวันจะร้อน
แล้วอูฐมันจะกินน้ำยังไงเออคู่หยอดลงไปไหนกินหิมะแล้วครับ
นี่
แล้วอูฐ
เห็นไหมเราเราอยู่ที่ บุรีรัมย์แต่เราก็จะไปเที่ยวทะเลทรายกัน ไหนล่ะพีระมิดอยู่ไหน
ค่ะ
ครับ
แล้วผมจะกินน้ำไหนค่ะ
มันมีที่กินอยู่
ครูครับขอถามหน่อยครับ
ไหนล่ะครับ
นี่
ไม่คือแห้งแล้งแท้
ไม่แห้ง
ตายแล้วกิติวัฒน์อดน้ำตายคักๆนี่ เดี๋ยว
ไหนค่ะ
กูหาอูฐกูก่อน ไปมาตามล่าหาอูฐกันดีกว่า
ยิงเลยนะคะ
คิดว่าอูฐ
ปึ๊บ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 
อยู่ในสวนสัตว์
โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ เออพีระมิดแล้ว
อันนี้มันเป็นฟางแล้วครับ
เฮ้ยไม่ใช่ฟางพีระมิดคืออะไรเป็นสิ่งปลูกสร้างสมัยโบราณเอาไว้ฝังศพของกษัตริย์อียิปต์นี่นี่ม้าหรืออูฐนี่ ไปส่องสิม้า นี่พีระมิดอยู่ข้างหลัง ไม่คือน้อยแท้
อันนี้แนวฝังศพใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสุสานนะครับ
ฮะ
ร้านของมัมมี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่สมัมมี่สมัยก่อน
แล้วทำไมไม่เห็นอูฐเลยครับ
คือมีแต่ม้าเดี๋ยวอันนี้เล็ก
ของมันมีที่มีอันสีขาวๆพันตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวหาอันใหญ่ก่อน
แล้วแล้วมันมีของจริงไหมครับ
มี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 
แล้วมันหายยังครับ
มันเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่อังกฤษ
อยากไปเห็นครับว่ามันเป็นที่คนไหมครับ
เดี๋ยวพาไปหา ไอ้นั่นมันในหนัง
ครับพวกผมเคยเห็นกระดูก
จริงเหรอ
ไม่ค่ะกระดูกของกระดูกก็ถ้าถ้าเราไป
โอ้ อยากก็เห็นกระดูกของอันบ้านเออ
ก็ถ้าเราไปเจอแล้ว
หัวใจภรรยาที่ไม่เขียว
มันตายไหมคะ
ไดโนเสาร์มันเป็นกลางออกมาออกมา
อ่าเจอแล้วอันนี้เป็นพีระมิดใหญ่ๆเลยครับเนี่ยล่ะคนหย่อนตรงไหน
เดินสัก
ก็นั่นเลยค่ะพีระมิดกูค่ะ
ตรงไปถนน
ถนน
ว่ากูค่ะมีคนอยู่หรอค่ะ
นี่มีเป็นเมืองครับเมืองหลวงของอียิปต์เมืองไคโร
นี่ก็สาม
มันตากแดดนะครับเขาตากแดดกันเขาก็เลยผิวเข้มหน่อย
กูอยากที่ไหนที่ไหน
ว่าแล้วเนี่ยนะ
นี่ไงเจอแล้วพีระมิดนี่ใหญ่ๆนะถ้าภูเขาเลยอูฐอูฐเนี่ยเดี๋ยวอูฐ
โอ้ บ้านใหญ่กว่ารถตู้อีก
อูฐตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่กว่าม้าอีกนะครับ
เรื่องมาแล้วเหรอครับ
อ่าต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่มีโปรแกรม Google Earth เราใช้นี่เว็บไซต์นี้ก็ได้ Google พิมพ์อะไรไปก็ได้สมมุติว่าอยากไปเที่ยวคำชะโนด
เย่
เนี่ยพออำคำชออาชะ คำชะโนด นี่ไปตรงนี้ ดูนะครับไปคำว่า map N A P map แปลว่าอะไร
แต่ที่
แผนที่จิ้มเข้าไปปึ๊บ
ระบบเอาหนู
น่ะเห็นแล้ว คำชะโนดบางกอก
เราจะว่าหนู
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่
แบบ
คำชะโนดอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดอุดรธานี
อุดรใช่ไหม ไหนละคำชะโนดอันนี้เป็นแผนที่ทั่วไปของจังหวัดอุดรในบริเวณคำชะโนด นี่นะครับถ้าเรากดตรงนี้นี่เห็นตรงนี้ไหมเห็นไหมครับ satellite แปลว่าดาวเทียมคือเป็นภาพที่ถ่ายถ่ายจากดาวเทียมนะครับกดปึ้งเข้าไปอ่าเห็นไหม ไหนละคำชะโนดกู นี่มั้งนี่ใช่ไหม คือจะแม่นแหละมีน้ำใช่ไหมครับ คนไปหย่อนสิเอาอาร์ตไปหย่อน ปุ๊อ้าวไม่ยอมหย่อนเอาไหม
เพราะว่ามันใช่ที่เที่ยวไหม
ใช่ครับสังเกตนะครับเราจะหย่อนได้ก็ต่อเมื่อตรงนั้นเป็นถนนเท่านั้น ดูยังไงเป็นถนน มองออกไหมอะไรเป็นถนนมองออกไหม
เราดูให้ดีๆค่ะ
นะครับอันนี้เป็นผานะครับ
อาพาถ้าขึ้นสีฟ้าฟ้าแสดงว่าหย่อนได้เอาลงไปหย่อนสิ
เจ้าเก่า
ปึ้ง โอ้เลยดิคนเต็มเลย
มันมาเที่ยว
คนไปเที่ยว
โอ้นี่เดียวมองที่เขาจอดรถแล้ว
นะคุณหมุนทางก่อน แต่ว่า
มันมันมีฟัง
โปรแกรมนี้นะครับมันจะไปได้ไม่หมดไปได้แค่ที่ที่มีรถเข้าไปได้ ตรงนี้ล่ะดูตรงนี้สิ ไหนมองสิอ๋อนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหม ป่าคำชะโนดนะฝั่งนู้น นี่นี่ที่มีต้นไม้นี่เป็นบึงอ้อมตำนานว่ากันว่าตรงนี้เป็นทางผ่านของพญานาคใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับกับแม่น้ำโขง แล้วมีภาพแถวในข้างในไหม จิ้มไปปุ๊บ
ตอนมีพญานาคของจริง
ใช่โอ้นี่ไงโอ้ต้นต้นอะไรนี่
รถใช่เหรอครับ
ต้นไทร นี่แหละ
เรามันมีพญานาคของจริงครับ
ผมไม่รู้ครับยังไม่ทันได้เห็นครับ
แต่แม่หนูบอกว่ามันเคยมีในสมัยก่อน
มันเป็นปลาทองยักษ์ครับ
เหรอ โอ้ยปลาทองยักษ์ตายแล้วโอ้นี่นี่พญานาค
อุ้ยนี่เด็กนี่เลยค่ะที่หนูเดินค่ะ
นี่เด็ก เนี่ย
อ๋อ
นี่
เห็นไหมครับถ้าใครใช้โปรแกรมนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปถึงคำชะโนดก็ได้เห็นคำชะโนดของจริงได้ อ้าวคือยาวจังเลย
มันมันต้องเดินไปอีกไกลอยู่ค่ะ
เหรอเราไปไปสุดๆก่อนดู
แล้วแล้วทีนี้ก็จะมีแบบพญานาคอ้อมอยู่
อ๋อ
อันนี้แหละค่ะ
โอ้คนเยอะมากเลย โอ้หลานใครลูกใครนี่ คือขาวจัง
แต่แม่หนูพาเดินอ้อมไปนู่น
อ่า ทีนี้นะครับนอกจากจะไปที่ที่เป็นเมืองแล้วเนี่ยอย่างคำชะโนดลองไปที่ที่เป็นป่าสิ ให้คุณพาไปเที่ยวต่างประเทศ
มันจะเป็นสีเขียวว่ะ
หรือพาปีนเขา
ปีนเขาครับปีนเขาครับ ครับทุกทุกทั่วโลกนี่มีมีคนที่เอาแล้วเหรอครับที่นี่
คนอะไรนะ
มี คนเอาเหรอครับ
<laughs> อ่า
เรามันต้องทำฐานเออ เอเลี่ยนมีจริงครับ
อืมตามหลักการมันน่าจะมีนะแต่แค่เราไม่เห็นและไม่มีหลักฐานบอกว่ามันมีเฉยๆอ่าลองเดาซิว่า สีฟ้าแน่นอนเป็นทะเลใช่ไหม สีเขียวคงจะเป็นพื้นหญ้าแล้วสีขาวล่ะ
ภูเขา
ภูเขา
ภูเขาที่มีอะไรข้างบน
หิมะ
หิมะ เอาเก๋ไปปล่อยดีกว่า
เอเป็นโผ
เก๋ไปโผดนะครับโผดแปลว่าไปปล่อยเอา
เอาไปปล่อยให้ป่า
ว่าแต่ในยูทูบเอเลี่ยนเขาสร้างมาเองค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ้ย
มันมีตอนที่มีเขาบอกว่ามีมีผู้ชายคนหนึ่ ไปยืนถ่ายรูปอยู่ แล้วก็มีเอเลี่ยนหนึ่งเดินมาเขาตกใจเขาวิ่งโดดลงไปน้ำเลยค่ะ
ถ่ายรูปด้วย เหรอเดี๋ยวกูไปดู นี่โอเคไปบนเขาแล้ว
ครูว่าประเทศไหนคะสวย
ประเทศนิวซีแลนด์สวยมากครับครูอยากไปเที่ยวมากที่ประเทศ เมืองมักจะเป็นสีเทาเพราะว่าเทาเป็นสีของอะไรครับ
หลังคา
ไงตึกตึกตึกกับสีเทา
หลังคาบ้าน
อ่านะครับบ้านสีเทา
โอ้สวยกว่า
อ่าบ้านเขาจะเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน
ตอนนี้ตอนทำไมตอนนี้ไม่มีหิมะเลยคะ
อยู่ข้างล่างครับหิมะอยู่บนภูเขานุ่น
บ้านบ้านนี่กำลังสวยเลย อยากไปดูแต่ว่า
เพราะตอนนั้นหนูมีคนโทรมาที่เขาอยู่ประเทศนอกนู่นค่ะ
ครับ เอาคือได้โทรไปหาคุณหาหารัตติมนต์ล่ะ
ใช่ค่ะคุยวิดีโอคอลแล้ว ที่นี่ไม่ได้เป็นญาติกันหรอกค่ะแค่คนรู้จักกันค่ะ
เหรอ
เขาปั้นให้ดูเหมือนเกลือเลยค่ะ เขาปั้นแบบ
บ้านหิมะนะ
ค่ะ มันอยู่บนหลังคาค่ะ
เหรอ
เขาอยู่บนชั้น
พ่อมาหาเพื่อน
อืม
อันนี้ยังมีเครื่องบินสนามบิน
ไหนเห็นไหมนะฮะภูเขาที่เราเห็นน่ะอยู่ไกลๆนู่น นะครับ
ประมาณสี่
ต่อไปนะครับผมเราจะมาให้นักเรียนนะครับทำงานกันโดยที่ โดยที่อะไรใช้แต่ละคนนะครับตามหาสถานที่ที่เรากำหนดไว้คนละสองสถานที่นะครับหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติสองสถานที่ที่เป็นเมืองนะครับผม เราจะมาดูกันว่าผลงานนักเรียนเป็นอย่างไรนะครับติดตามชมได้เลย ไปที่แผนที่สิครับแผนที่ นี่อันนี้คือภาพแผนที่โรงเรียนถ้าอยากให้เป็นดาวเทียมกดตรงไหนครับเห็นดาวเทียมตรงนี้ไหม กดเข้าไป อ่า เห็นคนมุมขวาล่างไหมครับ อ่าอันนั้นเลยฮะจะเป็นตัวเอาไปหย่อน หย่อนตรงไหนก็ได้ที่เป็นสีฟ้าฟ้า แล้วหย่อนสิ หย่อนตรงบ้านตรงนี้สิ โอ้ยังเป็นลูกรังอยู่เลย บ้านใครเนี่ยบ้านคุณนินหรือเปล่า
อันนี้อันนี้บ้านคุณนินค่ะ
อ๋อนั่นไง
บ้านคุณนินยังไม่มีเลยค่ะ
อ๋อเจอภาพเก่าแล้ว ไหน อ้าวโอเคครับผม
ครูคะเขาเรียกว่าเขื่อนอะไรนะคะ
เรามาดูคน
ผมทำแบบนี้ครับ
เอาเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนดูผลงานหน่อยสิ
นี่ค่ะ
ทวนทวนทวนนะฮะ ไหนไหนไหนไปที่ไหนกันบ้างนี่ที่ไหนครับ
ได้ที่
ภูชีฟ้ากับอะไร
ฟ้า
อีกอันหนึ่งเป็นอะไร
กับ กับสะพานแกมเด้นเกต
โกลเด้นเกตอันนี้ที่จังหวัดอะไรครับนี่จังหวัดหรือประเทศอะไร
ประเทศซานฟรานซิสโก
อ๋อเมืองซานฟรานที่ประเทศอะไร
ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
อ่าไหนดูคนนี้สิ ไปที่ไหน
ได้ที่เขื่อนราชประภาค่ะ
อันนี้มันเป็นอะไรครับเขื่อนอันนี้
เป็นสถาน ที่ท่องเที่ยว
อ๋อจังหวัดอะไรครับ
จังหวัด สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์สุราษฎร์ ไหน ดูคนนี้สิ ไหนคุณพิษได้ที่ไหนอันหน้าเป็นอะไร
เวนิสครับ
เวนิสอ่าเมืองสวยมากที่ประเทศอะไร
ประเทศ
ประเทศอะไรประเทศอะไรอิตอะไร
อิตาลี
อิตาลีอ่ะเกือบไปรอดไหน ไหนนี่ล่ะที่ไหน
เกาะตะปูครับ
เกาะตะปูจังหวัดอะไรครับ
พังงาครับ
ไหนดูซิไหนเปิดให้ดูหน่อยที่เป็นแผนที่ อ่านี่เป็นรูปเกาะตะปู รูปไลท์วิวไหนดูนี่สิครับ อ๋อนี่เราอินทนนท์ นะฮะ อ่ะสวยมากโอเคไหนพวกคน ปรบมือตัวเองหน่อยเร็ว ผ่านไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นผลงานนักเรียนนะครับที่ได้ใช้นะฮะเทคโนโลยี remote sensing นะครับในการหา สถานที่ต่างๆนะครับผ่านโปรแกรม Google Earth นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มของทาง Google Map นะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ดีอย่าง น่าพอใจนะเพราะว่าเด็กนี้เริ่ม คุ้นชินนะครับกับการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มากขึ้นแล้วนะฮะ ก็ถือว่าน่าพอใจมากครับ หากมีจุดใดที่อยากเสนอหรือติติงนะครับร่วมแลกเปลี่ยนกันได้นะครับก็จะขอขอบพระคุณ มากนะครับขอบคุณครับ